สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้านี้นะครับ ที่คูเมื่อกี้นี้ก็คือนกนะครับที่ขอแบ่งนะครับมาจากพ่อแบงค์นะครับ ซึ่งมีอยู่สองตัวครับที่ผมแบ่งมานะครับพ่อแบงค์น้ำโสมนะครับ อาจะมีเจ้าน้ำโสมแล้วก็ตัวนี้คู่กันนะครับ อีกตัวหนึ่งจะหัวใหญ่นะครับ จะหัวใหญ่มากๆเลยพี่น้องครับอ่าที่ผมเคยถ่ายให้ดูนั่นแหละนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้อ่าก็เห็นไหมครับ ก็จะให้ดูสนับปีกนะครับ สนับปีกที่ถือว่าเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ที่นกภูเขานั้นชอบมีนะครับ ชอบมีชอบเป็นนะครับอ่าก็คือลายสนับปีกที่เรียงกันเป็นแถวนะครับ เรียงกันเป็นแถวเลยนะครับพี่น้องครับ เป็นแถวนี้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ แถวยาวเรียงเลยครับพี่น้องครับหมึกหนาๆนะครับ เนี่ยจะเรียงเป็นแถวยาวเยอะมากนะครับ ซึ่งนกโคกนะครับ หรือนกนาทามนี่มันจะไม่ค่อยมีครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะอย่างเช่นเจ้า ที่ผมต่อได้จากภูเก้าเจ้านกพเก้าผมนี่ตัวนั้นนะยิ่งยิ่งเรียงกันเยอะ นะครับนกมันจะเรียงเรียงเรียงซึ่งนก นกทามนะครับผมไม่เคยเห็นเลยนะครับนกที่เป็นแบบสนับปีกเรียงจากข้างล่าง นะครับเต็มเลยนะครับเรียงเป็นแถวเป็นแถวเป็นขีดเรียงกันเลยเยอะมากนะครับนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ประเด็นคือนกตัวนี้ก็คือมันจะจะเปรียวครับนกสองตัวนี้จะมีความเปรียวมากโดยเฉพาะเจ้าหัวอ่า อ่าตัวโตอ่ะพี่น้องครับ จะเปรียวมากเลยนะครับเห็นไหมครับจะจะไม่ค่อยอยู่สุขครับ นกภูเนี่ยตัวนั้นดิ้นกว่านี้นะครับตัวที่หัวใหญ่ๆ นะครับ อ่าทีนี้ผมก็เลยอยากให้ดูนะครับในลายแบบนี้คือเราจะเจอกันบ่อยมาก นะครับ อ่าบางตัวนี้เต็มทั้งปีกเลยนะครับพี่น้องครับบางตัวทั้งปีกเลย นะครับบางตัวนี้ หมึกเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวทั้งปีกเลยนะครับผม ก็ เจอบ่อยจริงๆนะครับนกภูพานก็มีครับมีหลายตัวเลยแหละ นะครับแต่ว่าภูพานนี่จะไม่ค่อยเยอะ นะแต่ว่ามี นะครับส่วนมากนก นาทามที่มันเรียงกันนี่ส่วนมากมันจะเรียงจากข้างบน นะครับที่เหมือนพ่อวิหาพูดแหละครับส่วนมากจะเจอแบบนั้นเลย นะครับจะเจอแบบอ่า ที่มันเรียงกันข้างบนนั่นเอง นะครับสำหรับ นกนะครับแต่ว่านกภูเนี่ยนะครับมันจะเรียงจากข้างล่างเห็นไหมครับเต็มเลยไหมครับเนี่ย เป็นแถวนะครับ เรียงเหมือนเอาไม้บรรทัดขีดนะครับขีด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 ไว้ เห็นไหมครับนี่เห็นชัดเจนเลย นี่คือเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ ผมเห็นบ่อยมากนะครับผมก็เลยเอามาวิเคราะห์มามามาเปรียบเทียบให้พี่น้องดูนั่นเองนะครับก็คือนกที่ สนับปีกหมึกสนับปีกเรียงกัน นะครับเป็นแถวเป็นแถว นะครับตัวที่ พี่น้องส่งมานะครับเป็นนกภูแถวแถวทางนู้นก็เห็นอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับ ที่เป็นแบบเรียงเต็มปีกเลย นะครับอ่า นี่แหละก็คือผมสังเกตแล้วนะครับตัวนี้จะเห็นชัดมากผมก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดู นะครับเอาตัวนี้มาให้พี่น้องได้ชมได้ได้ดูกันนะครับสำหรับ หมึกสนับปีกที่เรียงเป็นเส้นนะครับ ทีนี้นะครับผมมาวิเคราะห์เนาะ นกตัวที่หัวใหญ่นี่แบบมาอยู่ตรงนี้แบบ ไม่ค่อยขันนะพี่น้องครับตัวหัวใหญ่หัวใหญ่ดีครับแต่ว่าไม่ค่อยขัน นะครับนะ สู้สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้นี่จะปากเบาจะคือจะหัวเล็กโดยปกติทั่วไปแต่ตัวนั้นนะ หัวใหญ่มากพี่น้องครับใหญ่จริงๆนะผมจนผมได้เอามาวิเคราะห์พี่น้องครับนะว่าทำไมมันมันใหญ่นี่มันจะดีไหม นะครับใหญ่แล้วมันจะดีไหมมันจะ ขึ้นเร็วอะไรไหมนะครับซึ่งเป็นนกที่โอ้โห แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับหัวหรือเปล่านะแต่ว่า ตามที่ ผมได้สังเกตคือ หัวนี่คือไม่ต้องใหญ่มากครับนกอ่ะนะครับหัวไม่ต้องใหญ่มากแต่ว่าให้มันนูนครับ ให้มันโหนกนูน นะหัวไม่ต้องแบบใหญ่ทั้งหัวเลยทั้ง ทั้งหัวเลยแต่ว่าให้แบบอย่างเช่นหน้าผากนูนอย่างเงี้ย นะครับจะดีกว่านะครับส่วนหัวส่วนอะไรให้มันเล็กปกติ นะครับไม่ต้องแบบ ใหญ่เหมือน ลูกอะไรลูก สมอนะครับใหญ่แบบนั้นนะไม่เอา นะครับผมดูแล้วมันไม่ค่อยผ่านนะสู้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับตัวนี้หัวปกติเลย นะครับหัวปกติ ไม่ได้ใหญ่นะครับตัวใหญ่นั้นโอ้โหแบบ ดิ้นกว่านี้อีกนะครับดิ้นกว่านี้แบบดิ้นจะเป็นจะตายอ่ะอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่านกภูเนี่ยมันจะ สไตล์มันคือมันจะดิ้นเป็นปกติอยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยสองตัวเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่สุขนะ นกตัวนี้สามปีแล้วนะครับตามที่พ่อแบงค์บอกผมมานะครับนกตกสามปีแล้วเห็นไหมครับ ก็ยังแบบเปรียวยังไม่อยู่นิ่งอยู่สุขนะครับแล้วก็เป็นนกแดงด้วย นะครับจะเป็นแบบนี้แต่ว่าขันแต่ว่าอะไรดีมากนะครับเสียงเพราะมาก นะครับสำหรับนกตัวนี้นะ แต่ว่าเจ้าที่ หัวโตๆก็คือแบบโอ้โหตอนนี้ยังยังเงียบยังอะไรอยู่เลย นะครับไม่ค่อยผ่านนะครับไม่ค่อยผ่านฉะนั้นแล้ว หัวนกนี่คือ ไม่ต้องใหญ่นะครับไม่ต้องใหญ่มาก นะครับให้ พอดี นะครับพอดีดีที่สุดนะครับเพราะว่าคืออย่างเช่นปากใช่ไหมครับปากก็ ไม่ต้องยาวใช่ไหมครับถ้าปากยาวมันก็หนักใช่ไหมครับปากหนักเป็นนกปากหนัก ถ้าปากสั้นปากเล็กๆเรียวๆเนี่ย มันก็จะ ปากเบาขันเร็วนะครับ เนี่ยมันก็จะเหมือนกันแหละผมว่านะครับ ไอ้หัวใหญ่นี่คือ อาจจะปากหนักด้วย นะครับแต่ไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ว่ามันจะปากหนัก นะครับมันจะไม่ค่อย ขันเร็วไม่ใช่ค่อยปากเบานะครับเหมือนนกเนี่ยนะครับ เปรียวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวที่ หัวโตๆนะมาให้ดูนะครับ เจ้าน้ำโสมนะครับเจ้าน้ำโสมอันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่า ผมก็ ซุ่มไว้อยู่ครับนกตัวนี้นะครับเพราะว่า มีตัวอันตรายเยอะครับเยอะ นะครับอันตรายยิ่งกว่าเหยี่ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเอามาให้ดูครับตัวนั้นนะครับยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ จบแล้วครับผม เทียบคูแล้วจิกอาหารนะครับ จบเลยนะครับ นี่คือเจ้า น้ำโสมนะครับพี่น้องครับซึ่ง เป็นนกที่ หัวใหญ่มากท่านเคยจะท่านอาจจะเคยเห็นแล้วแหละนะผมเคย ทำคลิปแล้วนะครับเนาะ สำหรับเจ้าน้ำโสมนะครับผม หัวใหญ่นะครับผมชอบตอนแรกว่ามันหัวใหญ่ผมจะเอามาทดลอง นะครับยังไม่ได้บอกว่าดีนะนกหัวใหญ่เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหัวโหนกนูนหัวอะไรนี่ โอเคครับนกนะครับมาดูตัวนิดนึง ขออภัยนะครับ ติดออปชั่นไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ ดูครับนก หัวใหญ่จริงๆนะครับต้องยอมรับเลยนะครับดู นี่เจ้าน้ำโสมนะครับซึ่ง ไม่ค่อยขันด้วยครับดูนกลงด้วยนะครับขาแดงแป๊ดเลยนะครับนก นะ ขึ้นยากเหลือเกินนะครับ นะครับแทนที่นกลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นแบบ หัวโหนกนูนแบบนี้มันจะแบบ มันน่าจะขึ้นเร็วแล้วล่ะนะครับแต่นี้มันหัวปกติแต่ว่าดูครับ ท่อนท่อนหัวมันใหญ่หมดเลย ทั้งคอทั้งหัวทั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็คือ เอามาให้ดูนะครับอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับอยู่ที่ตัวนกด้วยหลายๆอย่างนั่นแหละนะครับพี่น้องครับเนาะไม่ใช่ว่าหัวใหญ่จะไม่ดีอาจจะดีก็ได้แต่ว่า ผมดูแล้วคือตัวนี้นะครับถือว่าเป็น ตัวเปิดประเด็นไว้ก่อนนะครับเผื่อมีตัวอื่นที่มันหัวใหญ่แล้วมันขึ้นเร็วก็มีนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ หัวใหญ่แล้วมันขึ้นยาก นะครับขึ้นยากจริงๆครับนกตัวนี้ นะครับอ่า ก็ลองดูครับถือว่าเป็นการเปิดประเด็นวิเคราะห์นะครับเนาะถ้าเกิดมีตัวอื่นเป็นเหมือนกันก็จะได้ ข้อมูลนะครับที่ถือว่า ชัดเจนนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าเสียงนี่เสียงดีเหมือนกันนะครับนกตัวนี้นะ อ่า โอเคครับก็ฝากพี่น้องนะครับวิเคราะห์อันนี้ก็นกภูเขา นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเรียงเหมือนกันนะครับนี่ลายเห็นไหมครับลายเรียงจากข้างล่าง นะครับหมึกนะอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้เป็นยังไงนะครับ อ่า ฝั่งหนึ่ง นี่ก็จะไม่ค่อยหันนะครับถ้ามัน ฝั่งนี้ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆนก โคกนะครับนกนะครับ ก็จะไม่ค่อยเรียงนะครับแต่ว่าลายที่ตัวแรกที่ผมให้ดูตัวนั้นนะของจริงเลยครับผม เรียงเม็ดเป็นแบบเป็นเรียงเป็น หมึกสนับปีกนะครับเรียงหมึกหนานะครับเรียงกันเป็นแถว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 นะครับ ส่วนมากนกโคกหรือนกทามันจะเรียงจากข้างบนครับ เส้นเล็กๆขีดข้างบนไหลนะครับเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมอ่ะเอาล่ะครับผมนะ ไอเรื่อง หมึกสนับปีกนี้ก็คือแบบ เนี่ยเออนี่นี่นี่ครับเห็นแล้วครับ ครับมันจะเรียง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 เห็นไหมครับข้างล่างเรียงเต็มเลยนะครับ อ่ะ ก็สรุปครับผมหมึกสนับปีกนี่ผมเห็นส่วนมากนะครับถ้าเป็นนกภูเขานะครับถ้าเรียงแบบนั้นคือแบบใช่เลยนะครับดูว่า ใช่เลยนั่นคือนกภูเขาแท้ๆแน่นอนนะครับผมส่วนนกทามนั้นจะไม่ค่อยมี นะครับเรื่องที่สองคือเรื่องหัวนี่ สำหรับผมผมชอบนกไม่ต้องหัวใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับหัวเล็กๆพอแต่ว่าให้มันหน้าผากโหนกนูน นะครับเป็นดีที่สุด นะครับผมว่านะสำหรับผมนะเพราะว่าผมเจอแต่ละตัวก็คือหัวมันจะเล็กคือมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวไหนที่ขึ้นเร็วขึ้นอะไรเนี่ยคือหัวมันจะโหนกนูน นะครับหน้าผากมันจะนูนนั่นแหละนะครับก็ ลองฝากให้พี่น้องไปวิเคราะห์แล้วกันนะครับเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ